สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังร้อนแรงมากในตะวันออกกลาง ก็คือเรื่องข้อเสนอหยุดยิงในกาซานั่นเองครับ
ค่ะ ได้ยินข่าวแทบทุกวันเลยนะคะช่วงนี้
ใช่ครับ แต่ที่ผมว่าน่าสนใจยิ่งกว่าตัวข้อเสนอหยุดยิงเนี่ย คือเหมือนเราเริ่มเห็นรอยร้าว หรือความเห็นต่างที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ระหว่างพันธมิตรที่ปกติจะดูเหนียวแน่นกันมาก อย่างสหรัฐอเมริกากับอิสราเอล
อืม จริงค่ะ สังเกตเห็นเหมือนกันค่ะ ปกติเราจะเห็นภาพเขาเดินไปในทิศทางเดียวกันตลอด
ครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ ว่าเอ๊ะทำไมสหรัฐยุคทรัมป์กับอิสราเอลยุคเนทันยาฮูเนี่ยถึงดูจะมีมุมมองเรื่องการหยุดยิงที่ไม่ค่อยจะตรงกันเท่าไหร่ แล้วมันมีอะไรอยู่เบื้องหลังท่าทีเหล่านี้บ้าง แล้วก็แผนสันติภาพ 20 ข้อล่าสุดที่มาจากทางทรัมป์เนี่ยรายละเอียดมันเป็นยังไง แล้วโอกาสสำเร็จจริง ๆ มันมีมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ เราก็จะพยายามดูข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งนะคะ ทั้งข่าวจากสำนักต่าง ๆ ที่รายงานเข้ามา แล้วก็มีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจด้วยที่เขาพยายามมองลึกลงไปถึงแรงจูงใจทางการเมืองของแต่ละฝ่าย
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจที่มาที่ไปของความเห็นต่างนี้ ลองดูตัวแผนกันแล้วก็ดูว่าเอ๊ะมันมีอุปสรรคอะไรบ้าง แล้วมันจะส่งผลกระทบอะไรในวงกว้างต่อไปได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเพื่อให้เข้าใจว่าทำไมแต่ละฝ่ายถึงมายืนอยู่จุดนี้ได้ในปัจจุบัน อาจจะต้องย้อนไปนิดนึงไหมครับ ถึงจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งรอบล่าสุดนี้
ได้เลยค่ะ ก็คงต้องเริ่มจากเหตุการณ์วันที่ 7 ตุลาคม 2023 นะคะ ที่กลุ่มฮามาสบุกโจมตีอิสราเอลครั้งใหญ่ แล้วก็มีการจับตัวประกันไปจำนวนมาก
ครับ ซึ่งนั่นก็นำไปสู่การตอบโต้แบบเต็มรูปแบบจากอิสราเอลในฉนวนกาซาที่เราเห็นกันอยู่
ใช่ค่ะ แล้วสงครามมันก็ยืดเยื้อมานานมาก สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงเลย มีรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตในกาซาออกมา อย่างของ AP นี่เขาบอกว่าอาจจะสูงกว่า 67,000 คนแล้วนะคะ
โอ้โห ตัวเลขสูงมากนะครับ ทางสหรัฐเองเขาวางตัวยังไงครับ ดูเหมือนต้องพยายามรักษาสมดุลหลายอย่างเลย
เป็นการเดินบนเส้นด้ายเลยค่ะ คือสหรัฐเนี่ยเขาพยายามจะ balance สองเรื่องหลักๆ หนึ่งคือการสนับสนุนอิสราเอลอย่างเต็มที่ในฐานะพันธมิตรคนสำคัญมากๆ แต่อีกด้านหนึ่งก็ต้องพยายามรักษาภาพลักษณ์ในเวทีโลกด้วย ทั้งเรื่องมนุษยธรรม แล้วก็บทบาทการเป็นผู้นำในการสร้างสันติภาพอะไรแบบนี้
ครับ
ทีนี้พอสงครามมันนานเข้า ภาพความเสียหายมันรุนแรงขึ้นทุกวันทุกวัน แรงกดดันมันก็ยิ่งเยอะขึ้น ทั้งจากในประเทศเองแล้วก็จากนานาชาติ
อืม
ทำให้การจะรักษาสมดุลที่ว่าเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย โดยเฉพาะถ้ามองในมุมของทรัมป์ที่อาจจะอยากได้ดีลใหญ่ ๆ เป็นผลงานทางทูตด้วย
เข้าใจเลยครับ ในขณะที่ทางอิสราเอลเอง รัฐบาลเนทันยาฮูก็คงเจอกับแรงกดดันที่ซับซ้อนไม่แพ้กันเลย
โอ้โห หนักมากค่ะ ฝั่งเนทันยาฮูนี่คือเจอศึกหลายด้านเลย ด้านหนึ่งก็จากคนในประเทศเอง โดยเฉพาะกลุ่มการเมืองขวาจัดที่อยากเห็นการกำจัดฮามาสให้สิ้นซากไปเลย
ครับ
แต่อีกด้านก็เจอกระแสต่อต้านจากทั่วโลก เรื่องการใช้กำลังที่หลายคนมองว่ามันเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่า
มันเหมือนเป็นสมการที่แก้ได้ยากมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วจุดที่น่าสนใจคือ สิ่งที่สหรัฐอาจจะต้องการตอนนี้ คือการหยุดยิงเร็วๆ ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่มันอาจจะสวนทางกับสิ่งที่เนทันยาฮูต้องการ เพื่อรักษาฐานอำนาจทางการเมืองในประเทศของตัวเอง คือการต้องแสดงท่าทีที่แข็งกร้าวไม่ยอมแพ้ง่าย
ผมเคยเห็นบทวิเคราะห์ที่ชี้ประเด็นนี้เหมือนกันนะครับว่า มันอาจจะย้อนแย้งกันด้วยซ้ำ คือยิ่งทรัมป์พยายามผลักดันข้อตกลงหยุดยิงเพื่อสร้างผลงานส่วนตัวมากเท่าไหร่
ๆ ค่ะ
มันอาจจะยิ่งไปบีบให้เนทันยาฮูต้องแสดงท่าทีแข็งกร้าวมากขึ้น เพื่อไม่ให้เสียฐานเสียงขวาจัดในบ้านตัวเอง กลายเป็นว่าความพยายามของสหรัฐอาจจะให้ผลตรงกันข้ามไปซะงั้น
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ เพราะสำหรับเนทันยาฮูแล้วเนี่ย การหยุดยิงตอนนี้เลย อาจจะถูกตีความได้ว่ายังไม่ชนะ ซึ่งมันอันตรายมากทางการเมือง
อ๋อ ครับ
การยอมตามแรงกดดันจากสหรัฐง่ายๆ ก็อาจจะถูกมองว่าอ่อนแออีก นี่แหละค่ะคือจุดที่ทำให้คำว่าหยุดยิง มันมีความหมายมากกว่าแค่การวางอาวุธ มันเกี่ยวพันกับการเมืองภายในความมั่นคงอย่างแยกกันไม่ออกเลย
ครับ เข้าใจเลยครับ ทีนี้เรามาดูที่ตัวแผน 20 ข้อที่ทรัมป์เสนอหน่อยครับ ว่ามีประเด็นหลักๆ อะไรที่น่าสนใจบ้าง
ค่ะ แผนนี้ชื่อเต็มๆ คือ The 20 Point Gaza Peace Framework นะคะ ก็พยายามจะครอบคลุมหลายเรื่อง แต่จุดสำคัญสำคัญที่สื่อให้ความสนใจ แล้วก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่ มีหลักๆก็คือ 1. คือเรื่องการหยุดยิงทันที เขาบอกว่าภายใน 24 ชั่วโมงเลยนะ ถ้าฮามาสยอมรับ แล้วอิสราเอลก็ยอมถอนกำลังบางส่วนออกมา โดยจะมีอียิปต์ กาตาร์ตุรกีเป็นตัวกลางช่วยประสานงาน
หยุดยิงทันที 24 ชั่วโมง ฟังดูเร็วมากนะครับ
มันหมายถึงว่าอิสราเอลจะยังคุมพื้นที่ไหนอยู่บ้าง แล้วจะเปิดให้ใครเข้ามาดูแลส่วนไหน ซึ่งตรงนี้ยังดูคลุมเครือ แล้วก็เป็นความกังวลของอิสราเอลเองด้วย ว่ามันจะเปิดช่องให้ฮามาสกลับมาหรือเปล่า
ครับ แล้วประเด็นเรื่องตัวประกันกับเรื่องโครงสร้างการปกครองหลังสงครามล่ะครับ มีพูดถึงไหม
มีค่ะ เรื่องการแลกเปลี่ยนตัวประกันกับนักโทษปาเลสไตน์เขาก็เสนอให้เริ่มทันทีเลย โดยมีคณะกรรมการนานาชาติดูแล แต่จุดที่ซับซ้อนที่สุดน่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างการปกครองกาซาหลังสงครามจบลง
ครับ ซับซ้อนยังไงครับ
คือแผนเสนอให้มีรัฐบาลเฉพาะกาลขึ้นมา ซึ่งรัฐบาลนี้จะต้องไม่ใช่ฮามาสหรือก็ไม่ใช่ตัวแทนจากอิสราเอลด้วย แต่จะมาจากตัวแทนชาวปาเลสไตน์เอง ชาติอาหรับแล้วก็อียิปต์
ฟังดูเหมือนเป็นทางออกที่ดีนะครับ
ในทางทฤษฎีอาจจะดูดีค่ะ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันยากมาก ๆ ที่ทั้งฮามาสเอง หรือแม้แต่อิสราเอลเอง จะยอมรับรูปแบบนี้ได้ง่าย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วประเด็นสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยคือเรื่องการปลดอาวุธฮามาส อันนี้เป็นยังไงครับ
อันนี้เป็นเส้นแดงหรือ red line ของทางอิสราเอลเลยค่ะ เนทันยาฮูย้ำตลอดว่าต้องมีการปลดอาวุธฮามาสให้ได้
ครับ
แต่ทางฮามาสเองก็ออกมาปฏิเสธทันทีเลยนะคะ มีข่าวผ่านอนาโดลูเอเจนซี่ว่า ข่าวลือที่บอกว่าฮามาสยอมปลดอาวุธเนี่ยไม่เป็นความจริงเลย
อ้าว งั้นก็ติดขัดกันตั้งแต่ตรงนี้เลยสิครับ
ใช่ค่ะ เพราะถ้าปลดอาวุธฮามาสก็แทบจะหมดอำนาจไปเลย แต่ถ้าไม่ปลดอาวุธ อิสราเอลก็ยังมองว่าตัวเองไม่ปลอดภัยอยู่ดี
ฟังดูแล้วแผนนี้เหมือนพยายามจะแก้ทุกปัญหาพร้อม ๆ กันเลยนะครับ แต่ก็เต็มไปด้วยจุดที่เปราะบางมาก แล้วก็ดูเหมือนจะยากที่จะทำให้เกิดขึ้นจริงได้
มันสะท้อนสไตล์ของทรัมป์อยู่นะคะ ที่จะเน้นดีลใหญ่ ๆ เร็ว ๆ ประกาศก่อนค่อยไปว่ากันทีหลัง
ครับ
แต่ว่าในบริบทของตะวันออกกลางที่มันเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ความขัดแย้ง ความไม่ไว้วางใจกันมายาวนานเนี่ย ความเร็วบางทีมันกลายเป็นจุดอ่อนได้เหมือนกันค่ะ
อืม
แผนที่มันดูเหมือนจะง่าย ๆ บนกระดาษเนี่ยพอจะเอาไปปฏิบัติจริงมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย ถ้าไม่มีใครยอมขยับเลยสักก้าวโดยเฉพาะประเด็นหลักๆ อย่างเรื่องปลดอาวุธ เรื่องอำนาจการปกครองเนี่ยมันก็ไปต่อยากค่ะ
ซึ่งความเห็นต่างในรายละเอียดของแผนพวกนี้นี่เอง ที่ดูเหมือนจะยิ่งขยายรอยร้าวหรือความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับอิสราเอลให้มันชัดเจนมากขึ้นไปอีก
ชัดเจนมากเลยค่ะ จุดขัดแย้งหลักๆ ที่เราเห็นตอนนี้เลยนะคะ คือ 1. เรื่องเวลา
เวลา
ค่ะ ทรัมป์ดูเหมือนจะอยากให้มันจบเร็วๆ อาจจะเพื่อภาพลักษณ์ผลงานทางการทูตอะไรก็ว่าไป แต่เนทันยาฮูบอกว่ามันเร็วไป ปฏิบัติการทางทหารมันยังไม่เสร็จตามเป้าที่วางไว้เลย
ครับ
2 ก็คือเรื่องแนวการถอนกำลังที่เมื่อกี้เราคุยกัน ที่สหรัฐบอกว่าตกลงแล้วแต่อิสราเอลออกมาโต้ว่ายังไม่ได้ให้คำมั่นสัญญาทั้งหมด โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ยังมีความเสี่ยงอยู่
อันนี้มันสะท้อนถึงความไม่ไว้วางใจกันหรือว่าการพยายามกดดันกันผ่านสื่อหรือเปล่าครับ
เป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องที่ 3 คือ การสื่อสารระหว่างกันที่ดูจะมีปัญหาพอสมควร
ปัญหายังไงครับ
คือเราจะเห็นข่าวหลุดออกมาจากทางวอชิงตันบ่อยๆนะคะ ถึงความรู้สึกหงุดหงิดไม่พอใจกับท่าทีของเนทันยาฮู ที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าที่ควร
อ๋อครับ
ในขณะที่ทางอิสราเอลเองก็อาจจะมองว่าสหรัฐไม่ได้เข้าใจสถานการณ์หน้างานจริง ๆ มันก็เลยยิ่งทำให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกันมันลดน้อยลงไปเรื่อยๆ
อืม ดูเหมือนความสัมพันธ์จะตึงเครียดกว่าที่เราเห็นภายนอกเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีประเด็นที่ 4 ที่สำคัญไม่แพ้กัน คือเรื่องความสมดุลระหว่างภาพลักษณ์กับความเป็นพันธมิตร
ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
คือสหรัฐเนี่ยก็โดนกดดันจากนานาชาติเยอะ ทั้ง UN ทั้งยุโรป อยากให้ช่วยเบรกอิสราเอลหน่อย แต่ถ้าไปกดดันอิสราเอลแรงมากๆ ก็กลัวจะเสียพันธมิตรคนสำคัญไป
ครับ
ส่วนอิสราเอลเองก็อาจจะเริ่มระแวงว่า เอ๊ะ สหรัฐกำลังจะหันไปพึ่งพาหรือไปให้ความสำคัญกับชาติอาหรับอื่น ๆ อย่างซาอุ หรือกาตาร์มากขึ้นหรือเปล่า เพื่อมาถ่วงดุลอำนาจตัวเอง
เหมือนสหรัฐอยากจะเป็นกลางมากขึ้น แต่อิสราเอลอยากให้สหรัฐอยู่ข้างตัวเองเท่านั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันเป็นสมการที่ซับซ้อนมาก
ผมเห็นมีรายงานจาก Politico ด้วยนะครับ ที่บอกว่าในทีมของทรัมป์เองมีการพูดคุยกันถึงขั้นว่า อาจจะต้องพิจารณาลดความช่วยเหลือทางทหารที่ให้อิสราเอลอยู่ทุกปี ถ้าหากอิสราเอลไม่ยอมร่วมมือกับแผนนี้
ใช่ค่ะ มีข่าวเรื่องนี้ออกมาเหมือนกัน ซึ่งก็มีรายงานว่าทางเนทันยาฮูก็ตอบโต้กลับไปค่อนข้างแรง ประมาณว่าพันธมิตรที่แท้จริงเขาไม่ข่มขู่กันด้วยเรื่องเงินช่วยเหลือหรอก
โอ้โห แรงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ประเด็นนี้มันสำคัญมากเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องงบประมาณหรือเงินช่วยเหลือแล้ว แต่มันสะท้อนให้เห็นว่านี่อาจจะไม่ใช่แค่ความขัดแย้งเรื่องนโยบายหยุดยิงธรรมดาดาแล้ว
แต่มันคืออะไรครับ
มันอาจจะเป็นการทดสอบเลยค่ะว่าอำนาจนำหรืออิทธิพลของสหรัฐในการที่จะชี้นำหรือควบคุมพันธมิตรในตะวันออกกลางเนี่ยมันยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า หรือว่ายุคที่สหรัฐสามารถคุมเกมได้ทั้งหมดในภูมิภาคนี้มันกำลังจะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปแล้วจริง ๆ
อืม น่าคิดมากครับ ทีนี้ด้วยอุปสรรคมากมาย ความตึงเครียดก็สูงขนาดนี้ แผนหยุดยิงที่ว่าเนี่ย มันมีโอกาสจะสำเร็จจริง ๆ มากน้อยแค่ไหนครับ ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ
ถ้าถามถึงโอกาสที่จะมีการประกาศแผนออกมาเนี่ยคิดว่ามีอยู่ค่ะ เพราะทรัมป์อาจจะอยากได้ภาพนั้น
ครับ
แต่ถ้าถามถึงโอกาสที่แผนนี้จะสำเร็จจริง ๆ ในระยะยาวเนี่ยส่วนตัวมองว่าค่อนข้างน้อยค่ะ
เพราะอะไรครับ
อุปสรรคใหญ่ที่สุดเลยนะคะ คือความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน ที่มันฝังรากลึกมากๆ ระหว่างคู่ขัดแย้งหลักคือ อิสราเอลก็ไม่เชื่อฮามาสฮามาสก็ไม่เชื่ออิสราเอลพอไม่มีความไว้ใจเนี่ยข้อตกลงอะไรก็ตามที่ทำออกมา มันก็จะเปราะบางมากๆ พร้อมจะพังได้ตลอดเวลา
นอกจากความไม่ไว้วางใจระหว่างอิสราเอลกับฮามาสแล้ว ยังมีปัจจัยอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่เป็นอุปสรรคสำคัญ
มีอีกหลายอย่างเลยค่ะ อย่างเช่น ความขัดแย้งภายในของแต่ละฝ่ายเองด้วย
ภายในยังไงครับ
อย่างในอิสราเอลเอง รัฐบาลของเนทันยาฮูก็เป็นรัฐบาลผสม ที่มีความเห็นแตกต่างกันเยอะแยะไปหมด โดยเฉพาะกลุ่มขวาจัดที่อาจจะไม่ยอมรับการหยุดยิงง่าย ๆ แล้วก็ยังมีเรื่องคดีความส่วนตัวของเนทันยาฮู หรือการต้องพยายามรักษาเก้าอี้ตัวเองทางการเมืองอีก
อ๋อครับ แล้วฝั่งฮามาสล่ะครับ มีปัญหาภายในไหม
ก็มีรายงานว่าฮามาสเองก็ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะคะ อาจจะมีหลายปีก หลายกลุ่มย่อยที่อาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับแนวทางของส่วนกลางทั้งหมดก็ได้ ซึ่งมันก็ทำให้การเจรจาหรือการรับประกันข้อตกลงมันยากขึ้นไปอีก
อืม เข้าใจครับ นอกจากปัญหาภายในแล้วมีปัจจัยภายนอกอื่น ๆ อีกไหมครับ
ก็มีเรื่องแรงกดดันจากประเทศในภูมิภาคค่ะ อย่างอียิปต์ กาตาร์หรือซาอุดิอาระเบีย ประเทศเหล่านี้จริง ๆ ก็อยากให้สงครามมันจบลงเร็ว ๆ นะคะ เพราะมันกระทบเศรษฐกิจ กระทบความมั่นคงของเขาเหมือนกัน
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ต้องดำเนินนโยบายอย่างระมัดระวังมาก ๆ ไม่กล้าที่จะออกตัวแรงหรือผลักดันอะไรเต็มที่ เพราะก็กลัวผลกระทบทางการเมือง ทั้งในประเทศตัวเอง หรือกลัวจะถูกมองว่าไปเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากเกินไป
ดูเหมือนทุกคนจะติดกับดักอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ มันซับซ้อนพันกันไปหมดเลย ยังไม่นับรวมเรื่องการเมืองภายในของสหรัฐเองด้วยนะคะ ที่ทรัมป์ก็ต้องคำนวณเรื่องฐานเสียงตัวเอง เรื่องคะแนนนิยมก่อนการเลือกตั้ง การจะไปบีบอิสราเอลมากไปก็อาจจะเสียคะแนนจากกลุ่มที่สนับสนุนอิสราเอลได้ แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยก็อาจจะถูกมองว่าอ่อนแอไปอีก
ครับ
แล้วก็ยังมีปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้เลย คือความรุนแรงที่มันอาจจะปะทุขึ้นมาใหม่ได้ตลอดเวลา แค่มีการปะทะกันเล็กๆ น้อยๆ ขึ้นมา ก็อาจจะทำลายบรรยากาศการเจรจาทั้งหมดให้พังลงได้ในพริบตาเลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วอุปสรรคมันเยอะมากจริง ๆ นะครับ
ค่ะ แผนนี้มันก็เลยเหมือนกระจกบางๆ ที่วางอยู่ท่ามกลางพายุเลยค่ะ โอกาสที่มันจะสำเร็จจริง ๆ ได้เนี่ย อาจจะต้องพึ่งพาตัวกลางที่ได้รับความไว้วางใจจากทุกฝ่ายจริง ๆ อย่างเช่น อียิปต์หรือกาตาร์ที่สามารถให้หลักประกันอะไรบางอย่างได้ ไม่ใช่แค่แรงกดดันจากมหาอำนาจอย่างเดียว
ครับ แล้วสถานการณ์การเจรจาล่าสุดเลยนะตอนนี้คือช่วงต้นเดือนตุลาคม 2025 เนี่ย มีความเคลื่อนไหวอะไรที่น่าสนใจบ้างไหมครับ
ก็มีความเคลื่อนไหวอยู่บ้างค่ะ คือมีการกลับไปตั้งโต๊ะเจรจากันอีกครั้งที่กรุงไคโร ประเทศอียิปต์
อ๋อครับ มีใครบ้างครับรอบนี้
ก็มีทีมทูตจากฝั่งทรัมป์ มีตัวแทนจากอียิปต์กาตาร์แล้วก็อิสราเอลด้วยค่ะ กลับมานั่งคุยกันอีกรอบ
และมีผลอะไรออกมาบ้างไหมครับ
มีรายงานข่าวจากรอยเตอร์หรือ BBC นะคะ ที่บอกว่ามีความคืบหน้าอยู่บ้างเล็กน้อย คือเหมือนจะตกลงกันได้ในหลักการเรื่องการแลกเปลี่ยนตัวประกันในระยะแรกก่อน
ระยะแรกนี่คือใครบ้างครับ
ก็จะเป็นกลุ่มผู้หญิงเด็กคนชราหรือผู้ป่วยค่ะ และกับนักโทษชาวปาเลสไตน์จำนวนหนึ่ง
ฟังดูเหมือนเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับ แต่ก็คงยังมีความกังวลอยู่
ยังมีอยู่มากเลยค่ะ คือถึงแม้จะตกลงในหลักการระยะแรกได้ แต่สื่อของอิสราเอลเองอย่างฮาเรตส์ก็ยังรายงานว่าเนทันยาฮูยังไม่ได้ลงนามรับรองข้อตกลงนี้นะคะ
เอาทำไมล่ะครับ
เพราะเขายังต้องการหลักประกันที่มันชัดเจนกว่านี้ ว่าในช่วงที่มีการหยุดยิงเพื่อแลกเปลี่ยนตัวประกันเนี่ย ฮามาสจะไม่ฉวยโอกาสฟื้นฟูกำลังหรือกลับมาโจมตีอิสราเอลอีก
อ๋อครับ แล้วทางฝั่งฮามาสล่ะครับ เขาว่ายังไงบ้าง
ทางโฆษกของฮามาสที่อยู่ที่โดฮา ก็ยังคงย้ำจุดยืนเดิมค่ะ ว่าต้องการการยืนยันที่ชัดเจน ว่าข้อตกลงนี้มันจะต้องนำไปสู่การหยุดยิงแบบถาวร ไม่ใช่แค่หยุดยิงชั่วคราว
ทำไมเขาถึงกังวลเรื่องนี้ครับ
เขาก็กลัวว่ามันจะเป็นแค่การพักรบชั่วคราว เพื่อให้อิสราเอลได้หยุดพักหายใจ แล้วก็กลับมาโจมตีหนักกว่าเดิม หรือกลัวว่าจะเป็นกับดักอะไรบางอย่างค่ะ
ต่างฝ่ายต่างก็ยังไม่ไว้ใจกันอยู่ดีนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วในขณะที่กำลังเจรจากันเนี่ย การปะทะในพื้นที่จริง ๆ มันก็ยังเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนะคะ ตามรายงานของอัลจาซีราก็ยังมีการยิงกันอยู่ สถานการณ์มันก็เลยยังเปราะบางมากๆ
เหมือนเกมหมากรุกเลยนะครับ ต่างฝ่ายต่างค่อยๆเดินรอดูท่าทีกันไป
ประมาณนั้นเลยค่ะ โอกาสที่จะมีการพักรบระยะสั้นๆ เพื่อมนุษยธรรมหรือเพื่อแลกตัวประกันระยะแรกเนี่ย อาจจะพอมีอยู่บ้าง ถ้าไม่มีเหตุการณ์รุนแรงอะไรมาแทรกซะก่อนนะคะ
ครับ
แต่ถามว่าจะนำไปสู่การหยุดยิงถาวรหรือสันติภาพจริง ๆ ได้เลยไหม อันนี้ยังไม่มีใครกล้าฟันธงเลยค่ะ ยังต้องดูกันต่อไปยาวๆ
ครับ พอเรามองภาพกว้างออกไปอีกนิดนึง ผลกระทบของความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ แล้วก็การเจรจาที่ไม่ค่อยคืบหน้าแบบนี้ มันส่งผลต่อภูมิภาคตะวันออกกลางโดยรวมยังไงบ้างครับ
โอ้โห ผลกระทบเป็นวงกว้างแล้วก็ลึกซึ้งมากเลยค่ะ เอาแค่ด้านเศรษฐกิจและสังคมก่อนเลยนะคะ ในกาซานี่คือแทบจะล่มสลายไปแล้ว
ครับ
ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปถึงประเทศเพื่อนบ้าน อย่างอียิปต์หรือจอร์แดน ทั้งเรื่องผู้ลี้ภัยเรื่องความช่วยเหลือต่าง
แล้วด้านการเมืองล่ะครับ
ๆ ด้านการเมืองในภูมิภาคนี่ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจค่ะ คือบทบาทของประเทศตัวกลางอย่างกาตาร์หรืออียิปต์ดูจะเด่นชัดมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ซึ่งมันอาจจะกำลังค่อยๆ เปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจเดิมในภูมิภาค ที่เคยมีสหรัฐเป็นผู้กุมเกมหลักอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้
อืม น่าสนใจครับ แล้วด้านความมั่นคงการทหารล่ะครับ
ด้านความมั่นคงและการทหารเนี่ยคือความตึงเครียดมันสูงมากเลยค่ะ ประเทศอาหรับต่างๆ ก็ต้องกลับมาทบทวนปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ของตัวเอง อิหร่านก็กลายเป็นจุดที่ถูกจับตามองมากขึ้นไปอีก
ครับ
แล้วก็ยังมีด้านการทูตระหว่างประเทศด้วย ที่เราจะเห็นว่า UN หรือกลุ่มประเทศในยุโรป ก็พยายามเข้ามามีบทบาทกดดันให้เกิดการหยุดยิงมากขึ้น ในขณะที่มหาอำนาจอย่างจีนหรือรัสเซีย ก็เฝ้าจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ตะวันออกกลางตอนนี้กลายเป็นเหมือนสนามแข่งขันทางอำนาจที่สำคัญอีกครั้งเลยค่ะ
สรุปได้ว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่สงครามระหว่างสองฝ่ายจริง ๆ นะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ เป็นจิ๊กซอว์ภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อนมาก การตัดสินใจใด ๆ ณ ตอนนี้ มันจะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพ ความสัมพันธ์ต่างๆ ในตะวันออกกลางไปอีกนานเลย
ใช่เลยค่ะ มันเป็นเหมือนโดมิโนที่ถ้าตัวหนึ่งล้ม มันก็จะกระทบต่อไปเป็นทอดๆ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ การเมือง ความมั่นคง การทูต การจะคลี่คลายปมปัญหานี้ มันเลยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ ต้องใช้ทั้งเวลา แล้วก็อาจจะต้องใช้ความจริงใจจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องด้วย
พอเราเจาะลึกกันมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ผมว่าเราจะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับว่าคำว่าหยุดยิงในบริบทของตะวันออกกลางเนี่ย มันมีความซับซ้อนมากกว่าแค่การหยุดยิงปืนจริง
ค่ะ มันซับซ้อนมาก
ๆ มันผูกโยงอยู่กับอะไรหลายอย่างมาก ทั้งประวัติศาสตร์ที่สั่งสมมานาน ความไม่ไว้วางใจกันอย่างรุนแรง แรงกดดันทางการเมืองภายในของแต่ละฝ่าย แล้วก็ผลประโยชน์ที่แต่ละฝ่ายมองว่าตัวเองต้องรักษาไว้ให้ได้ สหรัฐอาจจะมองเรื่องผลงานทางการทูต เรื่องภาพลักษณ์ผู้นำโลก
ค่ะ
อิสราเอลมองเรื่องความมั่นคงความอยู่รอดของตัวเองเป็นหลัก
อืม
ฮามาสอาจจะมองเรื่องความอยู่รอดของกลุ่มตัวเอง กลัวการถูกทำลายล้าง ทุกฝ่ายปากก็บอกว่าอยากให้สงครามมันจบลงนะ แต่เงื่อนไขหรือคำว่าแต่ของแต่ละฝ่ายเนี่ย มันยังดูห่างไกลกันเหลือเกิน
แล้วท่ามกลางเกมการเมืองเกมการทูตที่ซับซ้อนเหล่านี้ คนที่ต้องแบกรับต้นทุนที่แท้จริงที่เจ็บปวดที่สุด ก็คือประชาชนผู้บริสุทธิ์ทั้งสองฝ่ายนะคะ
ครับจริงครับ
แผนการใด ๆ ก็ตามถึงแม้บนกระดาษมันจะดูดีแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้ามันขาดรากฐานที่สำคัญที่สุด คือความไว้วางใจซึ่งกันและกัน และการยอมรับในความเป็นมนุษย์ของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย มันก็ยากมากค่ะที่จะนำไปสู่สันติภาพที่ยั่งยืนจริง ๆ ได้
อืม
ตราบใดที่ความกลัว ความเกลียดชัง ความไม่ไว้วางใจ มันยังคงฝังลึกอยู่ สงครามหรือความขัดแย้งมันก็พร้อมที่จะปะทุขึ้นมาใหม่ได้เสมอเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นการติดตามสถานการณ์นี้ต่อไปก็คงต้องอาศัยความเข้าใจที่รอบด้านจริง ๆ นะครับ ต้องพยายามฟังข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่ง แล้วก็ต้องหัดตั้งคำถามกับข้อมูลที่เราได้รับมาด้วย
ใช่ค่ะ
ที่มันอาจจะซ่อนอยู่เบื้องหลังท่าที หรือคำพูดของแต่ละฝ่ายด้วย เพราะบางทีภาพที่เราเห็นผ่านสื่อ มันอาจจะไม่ใช่ภาพทั้งหมดจริง ๆ ก็ได้
ใช่เลยค่ะ แล้วสุดท้ายนี้อาจจะมีคำถามทิ้งท้ายให้เราได้ลองกลับมาขบคิดกันต่อนะคะ ว่าไม่ว่าการสู้รบหรือการเจรจามันจะไปสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ หรือในรูปแบบไหนก็ตาม แต่ความท้าทายที่แท้จริงหลังจากนั้น อาจจะเป็นการสร้างสิ่งที่เรียกว่าการหยุดยิงของหัวใจก็ได้
การหยุดยิงของหัวใจ
ค่ะ คือถ้าความเกลียดชัง ความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันมันยังคงอยู่ แล้วก็สันติภาพที่ได้มามันก็ยังคงเปราะบางอยู่ดี ทีนี้มันมีอะไรบ้างไหมที่เราในฐานะคนธรรมดาคนหนึ่ง หรือในฐานะปัจเจกบุคคลเนี่ย พอจะทำได้บ้างเพื่อที่จะช่วยส่งเสริมความเข้าใจซึ่งกันและกันให้มากขึ้น แทนที่เราจะแค่ติดตามข่าวสาร หรือเลือกข้างไปเพียงอย่างเดียว
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยครับ
ค่ะ นั่นอาจจะเป็นคำถามที่สำคัญไม่แพ้ไปกว่าการที่เราจะคอยติดตามว่าผลการเจรจาครั้งต่อไปมันจะเป็นอย่างไรเลยก็ได้